คณิตคิดเร็ว การลบตัวเลขไม่เกิน 5 ชุดที่ 1 ข้อที่ 1 5 ลบ 5 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 5 เท่ากับ 0 ข้อที่ 2 5 ลบ 4 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 4 เท่ากับ 1 ข้อที่ 3 5 ลบ 3 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 3 เท่ากับ 2 ข้อที่ 4 5 ลบ 2 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 ข้อที่ 5 5 ลบ 1 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 1 เท่ากับ 4 ข้อที่ 6 5 ลบ 0 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 0 เท่ากับ 5 ข้อที่ 7 4 ลบ 4 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 4 ลบ 4 เท่ากับ 0 ข้อที่ 8 4 ลบ 3 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 4 ลบ 3 เท่ากับ 1ข้อที่ 9 4 ลบ 2 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 4 ลบ 2 เท่ากับ 2ข้อที่ 10 4 ลบ 1 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 4 ลบ 1 เท่ากับ 3